ค่ะ เตเอาข้าวสารในกว่าซอยแถมให้เป็นให้มีเอ็นมีแห้งมาขึ้นมาโหปากเต็มค่ะเนาะ
อ้อค่ะจมค่ะเอาสาธุความเมตตาหลวงปู่ไมค่ะสาธุสาธุเมื่อเนาะมา บรรยากาศ ที่วัดหลวงปู่ พี่น้องเขาตัวกันนะนี่ครับ
ถ้าเป็นหน้าแล้งก็พอไปได้ไปแจ้งทางทหารไทย ที่ด่านทหารไทยแล้วก็ส่ง เข้าไปแจ้งทหารไทยใหญ่อีก ไปแจกที่ไหนที่ไหน เขาก็จะได้จัดสรรปันส่วนไป ตามกำลัง ของ พวกทหารพวก เด็ก เด็กกำพร้าพวกยากจนนะ เขาที่นั่น เอามาร่วมบริจาคป่ะ มา มาทำบุญ นั่นแหละ เอาปัจจัยใส่ในซองก็ได้รวมกันวางก็ได้
เอาเลย
ฮะเอามาวาง
วางตรงนั้นค่ะ
แล้วอันไหนมัน
แล้วนี่จะมาถือศีลอยู่ด้วยก็ยังไม่ทราบจะอยู่ได้กี่วันนะคะหลวงปู่
ไหน เอาดู
แล้วเมื่อวานคิดว่าจะไม่มาวันนี้มา
อยู่หลายๆวันก็ได้หรอก ให้ไปดูข้าวสารในโรงครัวหมดแล้วก็กลับ
อันนี้พี่สาวคนโตหนึ่ง
นั่นแหละ
คุณแม่ก็ฝากมาทำบุญบอกมาไม่ไหวเหมือนกัน
ฮะ ตั้งใจรักษาอุโบสถศีลตั้งใจภาวนา ฮะ
เงินถวายมาอีกฮะหลวงพ่อ
เอาใส่
หลวงพ่อก้อย
ใส่
วัดประชาพินิจ ร่วมถวาย 10,000 บาทสร้างเจดีย์ค่ะ
เก็บ ฮะ เท่าแก่ใหญ่ ผู้ให้การสนับสนุน ข้าวสารอาหารแห้ง เที่ยวนี้ยังไม่ถึง20 ตัน <laughs> เที่ยวหน้าต้องระดมกันให้ได้20 กว่าตันมัน <laughs> เอา ทุกปีเอาไป ดอยตะแลงแล้วก็ไป ดอยโกวัน ดอยโกวันก็ได้ส่งเข้าไปสองที่ มันมีกองทัพทหารอยู่สองหน่วย สองหน่วยใหญ่ นะ ก็เลยได้แบ่งไปสองที่ แต่เที่ยวนี้ ยังไม่ได้รายงานมาทางที่จะเอาเข้าไปนะ จะเอาไปที่ไหนมั่งยังไม่ได้บอกมา แล้วก็จะ ติดต่อกับคุณนัท จะเอาไปที่ไหนมั่ง เขาจะไปส่งกันเองหรอ ทุกปีก็ไป บิณฑบาต ที่ตลาดไทยมั่งตลาดอายลามั่ง แล้วก็หลายที่ที่ ไปบิณฑบาตเขานิมนต์ไปรับบิณฑบาต รับ บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็ใส่รถออกมารวม ไว้ที่วัด แล้วก็จัดส่งไป แต่ปีนี้ไม่ได้ไปบิณฑบาต ไปไม่ไหว ก็เลยนัดมา ร่วมบริจาคกันที่นี่ ทุกปีหลวงปู่จะต้องไปบิณฑบาตเลย โอ้ยจนจะได้กลับมาวัดเลย นู่นจนจะค่ำมืด <laughs> ไปจัดข้าวสารอาหารแห้งอยู่ใน กรุงเทพพวกนะ ลำบากหาเหมารถ หาเหมารถ ไปบิณฑบาตที่ไหนก็ต้องเหมารถ เอารถใส่มา มารวมไปที่นี่ แล้วพวก เสื้อผ้า ก็ ใครมีก็เอามา มีเก่ามั่งใหม่มั่งละเอามารวมกัน นะ ไปเอาไปบริจาคที่โน่นนะ เราปีที่สองที่สามเราไปยังเห็นเขาใส่อยู่ด้วย เสื้อผ้า ถ้าเอาไปทางแม่สอดเนี่ย เขาไม่ใส่ให้เราหรอกพวกนี้ พวก อยู่ แม่สอดพวกชาวเขาแม่สอดเนี่ย เขาไม่อดไม่อยากพวกนี้เขารวย แต่ละบ้านนะมีรถบ้านละคันสองคัน รถวีโก้ ใหม่ๆเลยเขารวยพวกเนี่ย เขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเราเขาก็นิยมใส่เสื้อผ้าเขา พวกชาวเขาอ่ะ ที่มันไม่จนจริงถ้ามันจนจริงมันก็ใส่หมดแล้วล่ะ แต่นี่มันไม่จนจริง ที่จนจริงๆแล้วเอาไปนี่ โอ้ยใช้จนขาด ไปยังเห็นก้นขาดอยู่ <laughs> กางเกงเราไปแจกก้นขาดหมดแล้วยังใส่อยู่ โอ้นี่มันคุ้มค่าไปว่ะ เอาไปแจกทางแม่สอด ไปแล้วไม่เห็นเขาใส่ของเราหรือเขาใส่ของเขาเหมือนเดิมเลย มันสุดของชาวเขาเขาใส่กันต่างหาก พวกเรายังไม่ไปถึงสถานที่ เห็นว่าเอาไปบริจาคที่ไหนก็จะไป จริงๆแล้วมันจนจริงไม่จนจริงเราต้องรู้เลยเราต้องไปถึงเขา ทางแม่สอดเราไปแจกทุกปี แต่ไปแล้วก็ เขาก็ไปทิ้งเฉยๆล่ะแจกให้เขาก็ไปทิ้ง มัน เขามีอยู่มีกินแต่พวกนี้ เขาทำเกษตรพวก เขาปลูก กาแฟพวก ชาพวกกาแฟพวก พืช ต่างๆเขาปลูกแล้วก็มาขาย แล้ว ยิ่งแถวตลาดมูเซอร์นะ โอ้ยของป่าเนี่ยเต็มกองอยู่ในตลาดนะ หลวงปู่ไปไม่ได้ซื้อเขาหรอก ไปจอดรถด้วยเขารู้ว่ารถหลวงปู่หรอก ต่างคนต่างคนมาเราจนจะไม่มีที่นั่งรถ <laughs> มันเต็มหมด <laughs> พวกมูเซอร์ เขาเห็นหลวงปู่ไปเขาเอา มาถวาย พวกผลไม้ของป่า พวกนี้เขาไม่อดไม่อยากกับพวกมูเซอร์ เอาละวันนี้ก็ ถือว่าเราได้ถวาย ข้าวสารอาหารแห้ง ตามความปรารถนาความประสงค์ แล้วเราได้ทำบุญแล้วเนี่ยเราอธิษฐานเราเด้อ เราอธิษฐานเรา อธิษฐานว่าอานิสงส์บารมีที่ เราได้ทำวันนี้ เราทำอะไรก็ ให้ได้สำเร็จ สมความปรารถนา จะทำมาค้าขายอะไรก็ ให้อธิษฐานเรา ให้ได้สำเร็จผล ผู้ที่ถวาย ข้าวสาร ลงสีก็ได้ มีข้าวเข้าไปลงสีเยอะๆ <laughs> ลงสีให้ได้รวยๆกินไม่บกจกไม่ลงอะไร ได้ทำบุญนะ กินไม่บกจกไม่ลง ข้าวสารอาหารแห้ง เกิดพบได้ชาติได้ไม่ได้อดได้อยาก นั่นแหละ ให้ได้ดังสมความปรารถนา เอา แล้ว เราของเราเอา ไปไว้ที่นู่น นะ เอาไว้เป็นพวก อาหารแห้งเอาไปไว้ที่ใต้กุฏิหลวงปู่ด้วย เอาไปไว้ที่ข้าวสารเอาเข้าไปใน กุฏิแดงนะ เอาไปรวมกันที่นั่น แล้วจะได้ อ้าว มีอะไรจะถวายพิเศษก็เอามา <laughs> มาเท่าแก่ใจ ฮะ นี่แหละ
ผมกับ พ่อเลี้ยงใจลืนนะครับแล้วก็ทุกท่านทุกนามและก็ทางที่ไขแสง และผมอินทร์ชัยวงศ์ก็เป็นนะครับ ความเมตตาจากหลวงปู่ให้เป็นสะพานบุญไปบอกทุกท่านวันนี้ก็ร่วมมา830ถุงนะครับสาธุ และก็มีโรงสีมีพี่สุอีกนะครับคุณสุวันนี้ไม่เห็นหน้านะครับร่วมมาอีกคณะศิษย์ทั้งหมด200ถุงครับสาธุ และก็มีโรงสีพันทวีอีก100ถุงนะครับสาธุ รวมจำนวนข้าวทั้งหมด 3,230 ถุงนะครับวันนี้ถ้านับเป็นกิโลก็ 16,150 กิโลถ้านับเป็นตันก็ 16-17 ตันนะครับสาธุ และยังมีนะครับหลายๆท่านที่มาสมทบร่วมบุญตัวเลขทั้งสองกอง3กอง2สาย3สายรวมกันตอนนี้ตัวเลขที่อยู่ในมือนะครับเลขสวยมากเลยนะครับที่เราจะสมทบถวายปู่9220นะครับเงินอยู่ตรงนี้นะครับสาธุด้วยกันนะ อันนี้ถวายปู่นะครับแล้วก็ส่วนรายชื่อทั้งหมดนะเดี๋ยวผมจะ น้อมนำไปถวายปู่นะครับให้ปู่ได้เมตตานะครับรายชื่ออยู่ในมือผมแล้วนะครับ เศรษฐกิจภายนอก จะรู้สึกฝืดๆแต่ครั้งนี้ก็เกินคาดหมายเนาะนะเกินคาดหมายครั้งที่แล้วทำมาก็ ไม่ได้มากมายแต่ครั้งนี้รู้สึกจะเยอะนะครับเยอะมากๆนะ ผมเองก็ต้องนะครับเป็นตัวแทนพี่น้องนะครับ ไทยใหญ่ที่ขาดแคลนนะครับขาดแคลนเรื่องความเป็นอยู่แล้วก็ คือค่อนข้างจะใช้คำว่าอยู่หลังเขานะครับไม่มีที่นาไม่มีที่จะปลูก แต่ด้วยอนุเคราะห์ด้วยความเมตตาของหลวงปู่ ผมเองก็เป็นลูกหลานคนไทยใหญ่แต่ว่าอยู่ในไทยนี่แหละครับนะเติบโตที่ไทย แต่บังเอิญได้มารู้จักปู่และปู่ก็เมตตาอุปถัมภ์อยู่ ก็เป็นอะไรที่รู้สึก ซึ้งนะครับซึ้งน้ำใจของทุกๆท่านนะครับนะก็คนค้าข้าวแล้วก็คุณสุพี่โกศินทร์และก็คณะลูกศิษย์ของหลวงปู่ทุกท่านทุกนามที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็เจ๊เค้งนะครับที่ โอ้ยวันนั้นได้มาอยู่500เองแล้วเจ๊เค้งบอกเดี๋ยวทางญาติทั้งหมดจะสมทบเกิน 1,300 นะ <laughs> สาธุนะครับ สาธุด้วยกันอีกครั้งนะครับสาธุ
ค่ะ
ยินชมด้วยนะครับมันได้เลยมาเฮ็ดกุศลกันเนาะ เลยมา ไปเทียม พี่น้องใต้เหมือนกันนะครับ
เขาเอากองเขาเอาข้าวสารเม็ดน้ำๆนี่กับตึกต่อกันเนาะ เอาเดี๋ยวข้าวสารกับตึกต่อเอา
เขาเจ้าตึก แกเคให้กลางแผ่นดินเขาเดี๋ยวข้าวสารกวัดตึก ผัดตัวผัดใจเขาเจ้าเต็มีแห้งขึ้นมาต่อสู้หนังหือเมืองใต้เขาเต็มไรมีเพเขียนเข้ามาจำตัวเขานั่นหั่นเนาะ ให้ข้าวสารในกว่าเป็นเอ็นเป็นแห้งบุญตา โคเขียวว่าโคล่ามว่าค่ะเนาะ
โคเขียวได้ครับกับฮอต
อ๋อกะฮอต กะฮอตก็เป็นช้างค่ะเนาะฮอตเก่าถึงป้าอยู่ค่ะนะ
โคเขียวได้ครับเหมือนฮอตเขาได้ฮอตเนื้อ100 200ก็
เขาว่าเราเท่าในมีเขาเว้ยค่ะนะ
อ๋อ
อันเป็นใจเท่าในมีเขาเว้ยค่ะเนาะ
อ๋อ
หนังหือซึกเฮาโคลายเฮาเขาเตมีเอ็นมีแห้งต่อสู้กว่ากูเศร้าในวันคำนั่น เต็มและมีแห้งเสือตก เตเอาข้าวสารในกว่าซอยแถม ให้เป็น ให้มีเอ็นมีแห้งมาขึ้นมาหูปากเต็มค่ะเนาะ
อ๋อค่ะจมค่ะเอาสาธุความเมตตาหลวงปู่ไม้ค่ะสาธุสาธุเมื่อนอมา ขอบคุณความเมตตาความอนุเคราะห์ท่านหลวงปู่ไมอินทสิริได้ให้พวกเราได้มาทำบุญข้าวสารกับท่านสร้างบารมีกับท่าน ข้าวนี้จะเอาไปแจกพี่น้องที่ขาดแคลนพี่น้องไทยใหญ่ที่อยู่บน ดอยไตแดงชายแดนอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปเอาคณะเป็นน้องไตเอาค่ะสาธุ เมือง ไหนเนี่ย
เอามาจับมา
เร็ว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 
มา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  ไปเอาน้ำออก มาจับมาจับ
ถือโทรศัพท์ไปเนี่ยถือโทรศัพท์
เอาไปตาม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 
จับไว้หน่อยจับหน่อยจะจับไอ้เนี่ย
เอานี้ขึ้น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 นี่ขึ้น ปูนะ เดี๋ยวมา เจ้าสาสาเด้อผู้ใดที่สู้กระสู้ ผู้ใดที่มันสู้กระสู้เจ้าออกน้ำหนานะ เจ้าอย่าไปเร็วไปสาสาก้มลงก้มลงนะ เอาไหม นี่ อันนั้นต้นละ5 บาทเอามาจากสุพรรณ เอาไปเอาที่นี่
พุทธานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุ
ภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดา โส ทิ ภ วันตุเต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ก็มือเหนือลอย ก็มีมือหอดที่วัดโอเค ตอนนี้กำลังลงข้าวลงของที่เดียวกับหลู่เลินลอยใต้แรงอันนี้อยู่ที่วัดหลวงปู่ไม อินทสิริเย้าไหนเนาะเย้าก็อันนี้เป็นข้าว
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
นี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ยอุตส่าห์เอารถเอากามาต่อปันให้ไหนคะนะ นี่ตัวค่ะ นี่ข้าวอันเดียวกับหลู่หลวงปู่เนี่ยอยู่กันไหนนะ นี่ค่ะ อันนี้ลงข้าว ข้าว โอ้โห นี่ขนข้าว ข้าวอันนี้ล็อตสอง อันนี้ล็อตสองเนาะล็อตแรกลงไปแล้ว
เลี้ยงแล้ว โอ้เลี้ยงแล้วน่าเกลียด น่าเกลียดเลี้ยงแล้ว อ้าว พวกพี่เลี้ยงกันด้วยวันนี้
เราก็มา